กลับมาอีกรอบ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ แล้วก็พี่น้องประชาชนที่กำลังดูอยู่ในไลฟ์ที่บ้านขณะนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ดิฉันขอแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์กราดยิง ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ ภาพที่ได้เห็นก็สะเทือนใจเป็นอย่างมากนะคะ ที่มีคุณแม่ถือผ้าห่ม ถือขวดนม แล้วก็ร้องไห้ ดิฉันเองในฐานะของคนเป็นแม่ เห็นภาพนั้น ไม่อยากไม่อยากดูเลยค่ะ อันนี้ก็ ขอแสดงความเสียใจนะคะ แล้วก็ขอส่งกำลังใจไปยังครอบครัวของผู้เสียชีวิตทุกๆครอบครัวค่ะ ก็เห็นได้ชัดนะคะ ว่าปัญหาในปัจจุบันนั่นก็คือปัญหาของยาเสพติด ที่เป็นสิ่งกีดขวาง การที่จะทำให้ประเทศของเราเจริญก้าวหน้าต่อไป ก้าวหน้าไปข้างหน้า ปัญหาเศรษฐกิจที่มีอยู่มากมายที่พี่น้องไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหน เพื่อให้ตัวเองได้เกิดรายได้มากขึ้น ทำมาหากินได้ดีกว่านี้ เป็นส่วนหนึ่งที่จะพัฒนาที่จะทำให้ประชาชนทำให้พี่น้องทำให้ครอบครัวของตัวเอง มีรายได้หรือมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พรรคเพื่อไทยเล็งเห็นค่ะว่าปัญหาเหล่านี้ต้องถูกแก้ไขควบคู่กัน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านยาเสพติดกับปัญหาของเศรษฐกิจสังคมในปัจจุบันเอง เราไม่สามารถแก้ปัญหาเพียงด้านเดียวได้ ทุกปัญหาต้องถูกแก้ควบคู่กันไปค่ะ ถ้าประเทศของเรามีนโยบายดีๆมากมาย แต่ประชาชนยังเข้าถึงยาเสพติดได้ง่ายดายเหมือนทุกวันนี้ นั่นก็ไม่ใช่ทางออกที่ดีสำหรับการพัฒนาประเทศต่อไปจริงไหมคะ วันนี้ค่ะ ที่ผ่านมาเราเคยได้ประกาศว่า พรุ่งนี้เพื่อไทย เพื่อชีวิตใหม่ของประชาชน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาปีที่แล้ว เราได้ประกาศประโยคนี้ออกไป ได้สื่อสารกับพี่น้องประชาชน แต่ความจริงแล้วพรรคเพื่อไทยตั้งแต่สมัยรัฐบาลของพรรคไทยรักไทย พลังประชาชน จนถึงรัฐบาลของเพื่อไทยเอง เราได้ทำภารกิจนี้มาตลอดค่ะ ไม่ว่าจะเป็น นโยบายที่ทำให้พี่น้องมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกโรคที่ประสบความสำเร็จอย่างมากมาย ยังถูกใช้อยู่จนถึงปัจจุบัน นโยบาย โอท็อป กองทุนหมู่บ้าน ค่าแรงขั้นต่ำตอนนั้น สามร้อย บาท เราก็ทำสำเร็จ ทำให้พี่น้องประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แต่เหตุการณ์ร้ายแรงที่เกิดขึ้นมากมายในระยะเวลา แปด ปีที่ผ่านมา ก็ทำให้เห็นค่ะ ว่าภารกิจของเรายังไม่สำเร็จลุล่วง เราเห็นแล้วค่ะว่าพี่น้องลำบากกันมาก ต้องทนทั้งปัญหาในทุกๆมิติที่เกิดขึ้นรอบตัว ยาเสพติด สังคม เศรษฐกิจ ปัญหาตั้งแต่ใกล้ตัวไกลตัวก็มองไปทุกมิติก็คือปัญหาทั้งหมด เราเชื่อมั่นค่ะว่านโยบายดีๆต่างๆของเราจะช่วยทำให้ชีวิตของพี่น้องประชาชนดีขึ้น ครั้งนี้ที่เรามาเสนอนโยบายในวันนี้ เราได้ระดมพลังสมองค่ะ จากคนในทั่วทุกสารทิศเพื่อที่จะมายกระดับนโยบายของเราให้แก้ปัญหาของพี่น้องประชาชน ทุกรุ่น ทุกวัย ทุกเพศ ทุกภาคส่วน ให้ตรงจุดมากยิ่งขึ้น ให้ตอบโจทย์พี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้น นโยบายรอบนี้ของเราจะเป็นนโยบายที่ตรงจุด แก้ปัญหาที่ค้างคาในระยะเวลา แปด ปีที่ผ่านมาได้รวดเร็ว เราต้องทำหลาย ๆ เรื่องไปด้วยกันค่ะ แน่นอนถ้ารัฐบาลของเพื่อไทยได้จัดตั้งรัฐบาล ภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย มันมีงานยากอีกเยอะค่ะ ที่เราต้องทำ แต่เราพร้อมที่จะนำนโยบายดีๆเหล่านั้น เพื่อมาแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชน เพื่อที่จะทำให้ชีวิตของพี่น้องประชาชนดีขึ้นค่ะ พรรคเพื่อไทยอยากจะขอเสนอนโยบาย รายได้ใหม่ที่เราประกาศกันไปเมื่อกี้นะคะ มีหลาย ๆ ท่านได้ออกพูดนโยบายไป อันนั้นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมาก ๆ ที่จะทำให้ชีวิตเปลี่ยน ไปอยู่ในจุดที่ชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ แต่ชีวิตใหม่ของเรากว่าจะถึงจุดมุ่งหมายอันนั้น พรรคเพื่อไทยมีบันไดสี่ขั้นที่เราจะต้องก้าวขึ้นไปค่ะ ขั้นที่หนึ่งเพื่อศักยภาพใหม่ เป็นนโยบายที่จะมุ่งเน้นศักยภาพของประชาชน มุ่งเน้นให้ประชาชนได้ฝึกทักษะ ต่างๆที่มีกันอยู่แล้ว ให้มีให้ดียิ่งขึ้น อันนี้นะคะดิฉันเคยได้กล่าวไปในเวทีของที่เชียงใหม่แล้ว นั่นก็คือหนึ่ง หนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์จริงๆแล้วขออธิบายใช้เวทีนี้ในการอธิบายให้ให้ละเอียดขึ้นนะคะ มันต้องเป็นหนึ่งครอบครัวหนึ่งศักยภาพหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์เราจะค้นหาค่ะ คนที่มีศักยภาพในแต่ละครอบครัว เพื่อมาทำให้เขาเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ให้กับครอบครัวของเขาเองค่ะ ดังนั้นนโยบายหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์เราจะต้องทำสามอย่างด้วยกัน อย่างแรกเลยคือการพัฒนาศักยภาพของคนไทย โดยการตั้งศูนย์ บ่มเพาะการพัฒนาศักยภาพของคนไทยเหล่านั้นในทุกชุมชนทุกจังหวัด เพื่อให้มีศูนย์พัฒนาเหล่านี้กระจายให้ทั่วถึงพี่น้องประชาชน พัฒนาอะไรบ้าง ทักษะอะไรบ้างที่เราต้องพัฒนา ครอบคลุมทั้งหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทักษะการทำอาหาร กีฬา ศิลปะ ดนตรี หรือว่าแม้กระทั่งเทคโนโลยีต่างๆ การเขียนโปรแกรม และสิ่งเหล่านั้นที่เราจะพัฒนาศักยภาพพี่น้องประชาชน จะไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ การบ่มเพาะ ศักยภาพของพี่น้องประชาชนพรรคเพื่อไทยได้เล็งเห็นว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากเราจะต้องการผลักดันศักยภาพเหล่านั้นเพื่อไปสู่เวทีของเขาเองที่ใหญ่ขึ้นเวทีที่ไม่ใช่แค่อาจจะไม่ใช่อยู่แค่ในในบ้านในหมู่บ้านจะเป็นตัวแทนของจังหวัดอีกหน่อยก็เป็นตัวแทนของประเทศเป็นเวทีที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนจนถึงเวทีระดับประเทศค่ะ ข้อที่สองที่เราต้องทำก็คือการสร้างสิ่งแวดล้อมสภาพแวดล้อมให้อุตสาหกรรมสร้างสรรค์เพื่อจะสร้างซอฟต์พาวเวอร์นั่นก็คืออย่างแรกที่เราจะทำก็คือการเปลี่ยนกฎหมายค่ะการแก้กฎหมายที่ตอนนี้เป็นอุปสรรคในการเพิ่มโอกาสของพี่น้องประชาชนในการสร้างโอกาสเหล่านี้จะมีกฎมากมายที่ปิดกั้นไม่ให้พี่น้องแสดงศักยภาพได้เต็มที่สิ่งนี้พรรคเพื่อไทยเล็งเห็นว่าเราจะต้องเอากฎหมายมานั่งทบทวนกันให้ประชาชนที่มีความรู้จากทุกๆกลุ่มมานั่งคุยกันว่าอะไรที่ติดอะไรที่ทำให้เป็นอุปสรรคในการที่เราจะสามารถส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์เหล่านี้ได้ และที่สำคัญค่ะสิ่งที่เราต้องสนับสนุนอีกก็คือภาคเอกชนและภาครัฐจะต้องร่วมมือกันค่ะ เพราะว่าดิฉันเชื่อเลยค่ะว่าภาคใดภาคหนึ่งภาคเอกชนถ้าเขาลุยไปแต่ยังติด ในเรื่องกฎหมาย condition ของภาครัฐต่างๆก็ไม่สามารถบรรลุเป้าหมายที่วางไว้ได้เพราะฉะนั้นทั้งภาครัฐและภาคเอกชนจะต้องร่วมมือกันค่ะ ข้อที่สามนั่นก็คือการออกแบบนโยบายต่างประเทศค่ะเพื่อที่เราจะสามารถ มีสินค้าส่งออกไปขายต่างประเทศได้มีทำทางเรื่องทางการทูตเปิดตลาดใหม่ๆสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อที่ว่าพี่น้องประชาชนของเราจะได้มีโอกาสเปิดตลาดใหม่คนต่างประเทศก็ได้มองเห็นสินค้าของไทยของไทยก็สามารถเปิดตลาดไปสู่ต่างประเทศได้อันนี้รัฐบาลจะต้องช่วยสนับสนุนค่ะ บันไดขั้นที่สองนั่นก็คือเพื่อรายได้ใหม่ เป็นนโยบายทางเศรษฐกิจนะคะที่จะต้องมี ศูนย์กลางซึ่งเราจะนำเสนอกันไปเรียบร้อยแล้วนี่ก็คือการปลดหนี้ หนี้สินที่มีมากมายสะสมกันมาแปดปีเราจะเห็นเลยว่า ตัวเลขที่ออกมาหนี้สินของพี่น้องประชาชนเพิ่มขึ้น ตัวเลขของคนความยากจนก็มีมากขึ้น นะคะที่ท่านสุทินได้กล่าวไปเมื่อกี้เราเห็นแล้วว่ามันคือปัญหาอย่างแท้จริงเราต้องปลดหนี้เหล่านั้นแล้วก็สร้างรายได้ใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนและจะต้องเป็นรายได้ใหม่ที่ยั่งยืนค่ะ ขั้นที่สามบันไดขั้นที่สามนั่นก็คือเพื่อสังคมใหม่ค่ะ สังคมใหม่เพื่อสังคมใหม่คืออะไรคือสังคมที่ในฝันของเราจะต้องเป็นพื้นที่สำหรับคนทุกเพศทุกวัย ทุกชาติพันธุ์ เราจะให้ความเท่าเทียมกับพี่น้องประชาชนสิทธิต่างๆที่ควรจะได้รับจะต้องมีความเท่าเทียมกันพี่น้องประชาชนจะต้องรู้สึกปลอดภัยจะต้องรู้สึกได้รับการดูแลจากรัฐอย่างเท่าเทียมกันค่ะ บันไดขั้นที่สี่นั่นก็คือ เพื่อการเมืองใหม่ ที่หลักนิติธรรมหรือ rule of law นะคะจะต้องมีความเข้มแข็ง รัฐธรรมนูญจะต้องมาจากประชาชน ผ่านสสรและสวจะต้องไม่มีอำนาจในการตั้งนายกรัฐมนตรีค่ะ การเลือกรัฐมนตรีต่างๆรัฐราชการต้องเปลี่ยนเป็นรัฐของประชาชนอย่างแท้จริงนั่นก็คือการกลับ เข้าสู่ระบบประชาธิปไตยอย่างเต็มรูปแบบก็คือการเอาประชาชนมาเป็นที่ตั้งนั่นเองค่ะ นับตั้งแต่วันนี้ไปนะคะยังมีนโยบายอีกมากมายค่ะที่พรรคเพื่อไทยจะค่อยๆนำเสนออย่างต่อเนื่องแล้วก็ค่อยๆเล่าให้พี่น้องประชาชนฟังว่าเราจะต้องการพัฒนาอะไรเราอยากเห็นประเทศไปทางไหนเราจะสื่อสารกับทุกท่านอย่างตรงไปตรงมาต่อเนื่องและครอบคลุมค่ะ วันนี้หมดเวลาของประยุทธ์แล้วค่ะ เรามานับถอยหลังค่ะให้กับความเข้มแข็ง ของพี่น้องประชาชนและความมั่นคงทางเศรษฐกิจภายใต้การนำของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ